สวัสดีครับพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ โครงสร้างภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ เป็นEP ที่เกี่ยวกับ main program หรือส่วนประโยคชุดคำสั่งนะครับผมซึ่ง ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ 3 นะครับที่สำคัญหรือว่าเป็น 1 ใน 3 ส่วนประกอบของโครงสร้างภาษา C นะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วน heading เนาะส่วนหัวเนาะส่วนที่2ก็คือส่วนตัวแปรนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่ 3 นะครับผม ส่วน main program นะครับ ส่วน main program นะครับเป็นยังไงเนาะอ๋อนะครับก็คือส่วน main program เนี่ยมันเป็นส่วนที่เริ่มต้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเริ่มต้นในการเขียนชุดคำสั่งนะครับผมที่ต้องการให้แสดงผลต้องการให้รับผลนะครับผม หรือก็คือเป็นชุดคำสั่งหลักของโปรแกรมนะครับ โดยมันจะเริ่มนะครับผม เขาเรียกว่ามันจะเริ่มทำงานนะครับหลังฟังก์ชันที่มีชื่อว่า main นะครับจะเริ่มทำงานตรงนี้นะครับ ดัง จากหน้าจอเลยละกันนะครับหลัง คำสั่งหรือฟังก์ชัน main เนี่ยนะครับจะเป็น คำสั่งหลักในการที่เราจะเขียนโปรแกรมละนะครับ โดยเราจะเริ่มโปรแกรมนะครับด้วยการนะครับ เปิดปีกาขึ้นมานะครับ เปิดปีกานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการพิมพ์คำสั่งนะครับ เราจะทำการพิมพ์คำสั่งลงไปนะครับคำสั่งที่เราต้องการจะให้แสดงผลเนี่ยให้เราพิมพ์ลงไปนะครับ หลังจากที่เราเริ่มโปรแกรมก็คือ หลังจากปีกาตัวนี้นะครับ บอกไปแล้วว่า คำสั่งนะครับหลักจะเริ่มหลังฟังก์ชัน main เนาะ สมมุติว่าเราพิมพ์นะครับ printf นะครับเราพิมพ์ printf นะครับ <coughs> นะครับ พิมพ์เป็นชื่อของผมละกันนะครับNateephat อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับ กดปิดนะครับ นะครับ คำสั่ง printf จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลนะครับออกมาทางหน้าจอนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการนะครับแสดงผลข้อมูลนะครับ บรรทัดแรกก็คือจะแสดงคำว่า hello world นะครับ บรรทัดที่ 2 ก็จะแสดงว่า Nateephat ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็อาจจะมีเพิ่มคำสั่งนะครับ getth นะครับซึ่งจะเป็นคำสั่งเขาเรียกว่าเป็น ต้องมีการกดปุ่มใดๆปุ่มหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะจบโปรแกรมได้นะครับ แล้วก็คำสั่ง return 0นะครับ เดี๋ยวตรง 2คำสั่งนี้เราค่อยไปลงลึกรายละเอียดใน EP ต่อไปนะครับ และสุดท้ายนะครับ เราจะจบโปรแกรมด้วยวงเล็บปีกกาปิดนะครับแค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราลองมารันดูก็ได้นะครับเราลองรันดูนะครับว่าโปรแกรมที่เราเขียนไว้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ นี่นะครับ มันจะแสดงคำว่า hello world กับนาทีพัฒน์ขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าคำสั่งหลักนะครับ หรือส่วนที่เป็นคำสั่งหลักของการเขียนโปรแกรมนะครับ จะอยู่ในตรงนี้นะครับจะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ส่วน main นะครับ main โปรแกรมเนาะซึ่งจะอยู่ในระหว่างปีกานะครับ มันจะ ไม่เกี่ยวกับส่วนข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยนะครับ ส่วนหัวหรือส่วน heading เนี่ยนะครับ มีหน้าที่ประกาศฟังก์ชันนะครับหรือกำหนดค่าตัวแปรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มี ใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ เราจะไม่สามารถถ้าเกิดเราไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะครับ เราจะไม่สามารถใช้ คำว่าเราจะไม่สามารถใช้คำสั่งพวก printf scanf ได้นะครับ ส่วน ตัว ชุดคำสั่งตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะประกาศตัวแปรเมื่อเรามีการคำนวณค่าหรือมีการเก็บค่านะครับ ถ้าเราไม่มีการคำนวณค่าหรือเก็บค่านะครับ ส่วนตัวแปรนี้เราก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ส่วนที่บอกไปนะครับ ก็คือส่วน main โปรแกรมนะครับ ก็คือส่วนนี้ ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนที่3นะครับ เป็นไงบ้างครับใน สามส่วนสำคัญของโครงสร้างภาษาคอมพิวเตอร์ก็มีเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยว EP หน้านะครับ เราจะไปเริ่มนะครับใน เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์ภาษา C นะครับสำหรับ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ